นะครับทุกคนวันนี้นะครับเราจะมาเล่นทายคำกันนะครับอ่ะถือกล้องนี้เออทำอะไรอ่ะ
ปากกาได้จ้า
เกลือ
เกลือเป็นหนอน
เกลือก้อนเกลือเม็ด
เกลือเป็นหนอน
เอามันคุย
เกลืออะไรอ่ะ
เกลือเป็นหนอน
สอ ดินสอสี ดินสอหนอน อะไรอ่ะ
พี่ซ่อนหนอนหนอน
อันนี้ปากกา
อ่ะปากกา
เกลือเป็นหนอน
ปากกาหมึกซึม
ไหนเฉลยว่าพี่เฉลย
มึงบังกล้องอ่ะอะไรอ่ะ
เออเสือเป็นหนอน
ฮะ เอ้า อะไรอ่ะเกลือเพน
กูกู กูห่วงแต่มันมีคำว่าไอ้เกลือเหรอ
เกลือเพนอน
เออ
ทำไมต้องเป็นเกลือเพนอน
นี่ค่ะ กูว่าจังไงให้มันเหมือนเนี่ย
เอาแบบ มันเป็นใส่ซื้อเหรอ
อ๋อ อะไรอ่ะ
อุ้ยกินกับเขากินเลย
หลับฝันดี
ยัง
อะไรอ่ะ อันนั้นคืออะไร
ไม่นอน
ผูกคอตาย
ใจเย็น
ผ้าก่อนนะผ้า
อะไรอ่ะ
อ๋อผ้าผ้าผ้า ไหนนะ
เหรอ เสือเสือดำ
เรือไปเสือ
เสืออะไรอ่ะเสือนอนเฝ้าถ้ำเสือถ้ำเสือนอนพระ
เออ
อันนี้คืออะไร
ช้อน
ฮะ
ช้อนช้อนสองกับช้อนธรรมดา
เสือหลับช้อนช้อนส้อม
สามพยางค์
อะไรอ่ะ
เสือนอนถ้วย
เฮือ
เสือนอนเสือนอนเวน
เฮือ
อะไรอ่ะ
แต่อีคอยที่ไปลูกลูกที่สามไหม
อันนี้ก็คือสอนไง
อาช้อน
สอนที่อย่างไรมันสอน
สอนสวมไง
ซ่อมซ่อมช้อนซ่อมอ่ะอันนั้นเป็นไม้กวาดแล้วจ้ะหนึ่ง
อันนี้ก็คนไงนอนนอน นอนนอน
นอนบ่ล่ะ
เออคนนอน
อุ้ยตอบไม่คนนอนด้วย
เออ
เออ
เสือนอนเด็กเสือนอนกิน
ถูกต้อง แต่นี่ไงสัญลักษณ์ของสอน
เสือนอนกิน
มันแปลว่าอย่าง
มันไม่มีความหมายเลยเหรอมึงกูขอความหมายหน่อย โอ้โห
โอ๊ย
ไปเจอไปอุ้ยตาย
เสือ เสือนอนกินมันคืออย่าง
มันเป็นเหมือนคำสุภาษิตเอ้า
ถนนคนเดิน
ทุกคนถ้าใคร ถ้าใครรู้ว่ามันแปลว่าอะไรก็คอมเมนต์ข้างล่าง
คุณน่าถ้าเปลี่ยนเขาไหม
เฮ้ยก็อยากให้แบบมีคอมเมนต์บ้างแบบไม่มีใครคอมเมนต์มันก็จะแบบเฮ้ยเงียบเหงาไปไหม
อุ้ยผู้บางรอ
เฮ้ยตั้งใจเรียนสิโอ้โหอะไรอะทางช้างเผือก
เก่งมากค่ะเก่งมาก
หนาเอียงห่วงเฮียเลย นี่มึงถ่ายมึงถ่ายตอนมันวาดเลยมึงถ่ายตอนมันวาด
บ้านทำไหม
อุ้ยเต้อีเหี้ย
โอ้ย
มึงว่ามันจะได้กี่นาทีวะสามนาทีก็บุญหัวแล้วกล้องหัว
ตัวอีหยังอ่ะ
เฟิร์ส
ยาเขา เขาเขา
สี่พยางค์
ข้าว
สาม
วันเพ็ญ
อ๋อรู้แหละ
อะไร
แรกนาขวา
ถูกต้อง
เออกูนึกไม่ออกไงวันอะไรนะโอ้ยอ๋อ
ฮะ อะไรนะ
แรกนาขวัญ แหกนาขวัญนะภาษาอีสานนะรู้จักบอ
บัว
เอาก็ที่แบบไปขอขมาพระแม่เนี่ยนะแม่เขาอย่างนี้นะเนี่ยนะ เออนะแม่เขานะคือเขาอะ ที่ดูแลเขาอะ
แม่ แม่แม่แม่
เอออะไรอะไรสักอย่างนั่นแหละเดี๋ยวคือซับนั่นแหละเออก็ประมาณนั้น
ขึ้นทรงขึ้นซับ
เอาตัดต่อไอเออมันพิเศษทุกอย่าง
อหย่างอ่ะเอางุนเหรอ
บังย่อมบังย่อม
เกี่ยวมามาอุ้ยเขียนหลัง
โมเมน
ตัวอย่างอ่ะ
มาว่า
ว่ากันอ่ะ
อันนี้คืออหย่างอ่ะ
เออนั่นคืออะไร
บอกอะไรอ่ะ
วงกลมลายไม่เนี่ยเนี่ย
ที่อยู่เป็นคนที่หวานคนหรือเรือคนดึงได้อีก
อะไรอ่ะยมมาทูต
เออ
อย่ามาห้า
เออ
อย่ามาจาน อะไรอ่ะ
โยมาถ้วย
มันโมเมจาน
ยมกง
โยมบาล
เออ
โยมาทูต
กลมๆแหม่
หีบาน เสือยับ อะไรอ่ะ
วาดเป็นสีก็ได้โอ้ยเฮีย
หัวออก อ่ะ
เอา
โยมาตา
ไม่ใช่กลมกลม
หมา
สอง
หลับไหล
เอาเอาไว้ข้างล่างก่อนนะพี่
คืออะไรอ่ะ อะไรคืออะไรอ่ะ
เดี๋ยวพอลงไปก็ค่อยเอาไปทิ้งก็ได้
พอใจ
หนักใจหมัดใจชกใจต่อยใจ
กำคิงกำใจ
ไก่ถูกทางอ่ะ
กำลังใจ
เฮ้ยตาตั้งถูกได้ไงอ่ะ
บอกให้สองพยางค์
เออ
อ้าวใครก็มีสามพยางค์มึงบอกสองพยางค์อ้าวอ้าวคุณครูตกคุณครูนะคะ โอ้โหใบอะไรเนี่ย
คุณครูขอโทษค่ะนักเรียน ที่เอาไว้ใช้ปลา
ช้อนอะไรอะไรวะเรียกว่าอะไรนะ
ที่พวกเราเอาไปหาปลาเอาปลามา
สวิง
โมเมน
ไห
เอา
โมเมนไฮ
อ๋อที่มาใส่ปลานะเขาเรียกว่าอย่างนะที่มันจับปลาใส่นะ
เออ เออ
ข้องใจ
เข้าใจ โอ้โห
ง่ายปะล่ะ
อืมน่าจะนี่แหละ มันเริ่มแห้งแล้วทุกคนว่าวันนี้ก็ขอตัวไปก่อนรอบที่สองวันนี้เราไปจริงแล้วนะครับวันนี้ก็ขอตัวไปก่อนทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์
ว่านะ
เอาเบอร์บอก
กดไลค์กดไลค์ต่อ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe
กด subscribe ให้ช่องเราด้วยเย้ บ๊ายบาย
ไป